ครับ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเนาะสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง มาซื้อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เอาสิบโลพี่น้องสิบโลสิบโล
เอาเบิดสิบห้าก็บอกเจ็ดสิบห้าพันบอก เจ็ดสิบห้าเท่าไหร่เอออันนั้น สิบห้าโลนะเบิ่งดูผู้เบิ่งซิงน่ะ
ไปเบิ่งดูเอาเลยเบิ่งสิ
เสียวขึ้นให้นี่
ไปเบิ่งได้เบิ่งสิ่ง
พายนะเบิ่งซิงนะพายจ้า หากนะเบิ่งเลย
เอาสิบโลพี่น้องเอ้ยโลละห้าพันกีบ
อืม อะไรล่ะ
สิบโลพี่น้องพอดีเลย
เอาลงลง ตัวน่ะเอาลงตัว
เอา เอาลงลงได้แล้วพี่น้องสิบโลกับปุ่นเฮา โล ซื้อปลานิลพี่น้อง สิบสองโลโลละเศร้าเอ็ดพันกีบ
เออจับแบบนี้อืม
เสี่ยงเลยเนาะ ซื้อเป็น
จับปลานิลนี่ได้เสี่ยง
เตรียมงานมื้ออื่นพี่น้อง
งานอีหยังเลย
แม่น
เตรียมงานผูกแขนสาวการ์ตูนมื้ออื่น ผูกแขนยังออกกำเนาะออกไพ่ ออกกำหรือออกไพ่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดเป็นช่องทงเนาะนะบ่าวเนาะ
แม่นแม่นเฮ็ดสองถุง
เฮ็ดสอง
ไปเบิ่งมันได้เท่าใดละอันนั้น มันเท่าใดบ่เลยเบิ่งดู
ถ้าก็ได้หาโลปลายนะบ่าว สิ้นหมูยังยังบ่ได้เอาบ่
บ่ เอาแต่ปลาอย่างเดียว จับสิ้นเนาะ เราจับบ่ได้ดอกเรา แน่นอนเลยตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เสี่ยง
อ้าวอย่าดิ้น อะไรนะมันติ่งที่บึ้มบั่มบึ้มบั่ม
ตาย ตายหน่อยหนึง อ่าเป็นสิบสองโลเด้อ
ว้าว
อันนั้นเด้ได้อื่นยังบ่ได้เอาบ่ กะทิเป็นนัวยังได้บ่ได้เอาบ่
บ่ บ่ได้เอา พี่น้อง เก้าพันกีบ
ผมสอบ
หึ
ผมสอบ
ต้องสอด
อืม
ว่าอย่ามันมันสอดอยู่แล้วนี่พี่น้อง มาพริกพี่น้อง โลโลหนึ่งสี่สิบห้าพันกีบจะเอาเก้าพันกีบ ฮอดอยู่บ่บัดนี้ เช้าสิซื้อผักเลยพี่น้อง
สลัด
นี่ผักอันนี้นี่แม่นบ่
สลัดผักกินผักหยังหอมหอม
หอมอันนี้นะ
มันเสริม
เอาอันนี้เท่าไรอันนี้นะ
สามสองหัวหา
เท่าไรนะ
สองหัวหาพัน
เอาสองโพ
หาพัน
สองโพห้าพันเนาะ
เดี๋ยวได้ มาละพันกีบเดี๋ยวก็มาละพัน
บ่เอาตัน ผักขึ้นสายมีบ่อ๋อนี่เนาะ
พัน
เท่าไรนะ
พัน
เอาตัวนี้นำ ขึ้นสายนำพี่น้องกับสลัด อันนั้นเท่าไรโลเท่าไร
โลสี่พันสามโลสิบ
สามโลสิบ
เออ
เอาสามโล สามโลนะพี่น้อง
เอาซื้อนี่เลย
กระเทียมกระเทียม
เยี่ยมมาเท่าไหร่
ขายแบบไรบ้าง ฮะ
โลนึงสิบสี่พัน
เท่าไหรนะ
โลสิบสี่
โลสิบสี่พัน
เออ
เอาสิบพัน
เอาปลาเด้เอาสองพันกีบพริกแดง
ขายบ่เป็น
โอ้ยเอาเป็นกับกินได้ที่สอง
มันขายบ่เป็น
สามพันก็ได้ไปเครื่องขีดอ่ะ
กำหนึ่งหกพัน
เอาเท่านี้ละ
เอาลายมัน
มันบ่หลายจ้ะนะมันขายบ่เป็นสามพันแต่ว่ามันขายบ่เป็นนะ เออ
อืม
มันสิหลายได้จังใดกำหนึ่งหกพันยังมีหาหกหน่วยเท่านั้น ตัวเฮาละอุกใจมันเพชรเทียมนะ
อ่า
เก้า
จะได้คิดได้
เก้าห้า
เอาห้าพันพัน
เก้าห้าสี่สิบห้าสี่สิบหกพัน
สี่สิบหกพันทั้งหมด
อ่ะ
สองป่องแล้วบอกนะอืม
สองฟองตัวนี้
ตรงเดียวแล้วเห็นบ่เป็นเลย
เอาอันนี้
เอาตัวนี้บ่
แม่นแม่นเอาสองอัน
เออ
ป่องละเศร้าพี่น้อง
เออ
น้ำตาลแดงจะได้
ตาแดง เอานั่นเจ็ดพันไปขายแปดนั่นเจ็ดรู้ไหม
เอาโลโลหนึ่งโลบ่เนี่ยอ๋อนี่โลนี่บ่เนี่ย
เออทงละโลเออเออโลนึง
เจ็ดพัน
เครื่องโล
ตัวไหนทงครึ่งโล
ได้ได้แค่นี้ละ คือสิสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์ไปแล้ว
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย
สิเมื่อแล้ว ใส่ลายเสียบลายติ
พริกอันนั้นบ่ได้เอาบ่พริกแกงบ่ได้เอาบ่
บ่บ่ได้เอา
เออสี่สิบเจ็ดพัน
ตัวนี้สี่สิบเจ็ด
เออ
เดี๋ยว
ลดน้ำตาลให้เด้อ
นี่พี่น้องได้สำนีพี่น้อง ผักขึ้นช่ายพี่น้อง แล้วก็มีผัก เสริมนะพี่น้อง
นี่ก็เป็นจักฟอง ก็เป็นจักโล
สิบ
กี่ช่วงฟอง
ผักพริกพี่น้องพี่น้อง เศร้าพันเพื่อนนี่ก็
อืม
ผักกะทินี่ก็ มันคือแพงใช่เนาะ ของเพิ่นว่าของเวียดอิหยังว่าของเวียดของพม่าเศร้าสอง
มันเป็นขวดนะ
อืม
มันจังแสบ
แซ่บบ่เนี่ย
อันนี้มันมาจากมัน
จากแล้วบ่ฮู้จะได้แซ่บ เศร้าสองเนี่ย น้ำตาลเฮา
มันมาจากมันอันนี้มันเป็นขวดนะ
ก็ อันนี้สิบโล นั่นใช่กระเทียมอยู่ใส่บาท
เรื่องที่
ซื้ออยู่มันอยู่พุ่นแสดงว่า อยู่พุ่น อยู่ทงพุ่นแสดงว่ากระเทียม ได้สำนีแล้วพี่น้อง พี่น้อง กระเทียมน้ำอีกสี่พัน อืมพี่น้อง ลำแล้วก็มีปลาสิบสองโล ปลาในพี่น้องเป็นปลานิลพี่น้อง
เออก็ทำมันได้เลย
แต่นี้
ตะกี้แฮงหมอเนาะ พอได้เปลี่ยนหมอใหญ่บ่
เห็นยังนะ
โอ้โหเฮ็ดอยู่นะแพ้วยังทำนี่หมอนะเฮ้ย
ให้สิกินก็ดอก
บ่ซ้ำซ้ำ
ตำหัวปลาชนะขับปุ้น
กำลัง
ปล่อยแล้วสิ
บอกแน่ตำหัวปลา
กำลังตำหัวปลาเนาะพี่น้อง
ตำชนะ เออชนะขับปุ้น
แล้วเฮ้ย
ไปต้องใช้ไม่ได้ใช้ทั้งกลางดอก
นี่พี่น้อง อืม
ได้
มันไม่สีใส่ทั้งกลางเลย
แล้ว
เออต้องใช้มันจังนัว
เนาะ
บัดอันบัดไม่กิน
มันกะเห็ดเห็ดเหงื่อมันเลยเลยหาเห็ดนั่นน่ะนะ
เออเย็นทั้งกลาง กำลังซอยป่าพี่น้อง
เออพี่มันได้
นั่นแม่ปลาตลาด
ก็เกี่ยมไว้มื้อ
เออเอื้อน
จอง
โม่เพิ่นแม่นปลาบาทนี่ของกลางเรือกรอนอยู่ช่องคนเฮ้ย
มีงานอีกพี่น้องงานผูกแขน ออกออก ผูกแขนนำโชคพี่น้อง
เอามา
จะไปทางไหนผมช่วยโคกเด้
อ๋อเห็นไหมนะ ปลาสิบสองโลพี่น้อง
มันจับหัวมันหรือไปทางไหนเลย
ปลา ปลากระสัง
ยังประมาณเลย
เอ้ยเฮ้ยเนาะ
คกจะได้ช่วย
มาดูนะมันคัดกันได้บานคอยเคยกัน
ครับ มา
เฮ้ย
บ่แม่นใส่น้ำข้าวปุ้น
อืมสองหัวปลาใช่ไหมปลาแดกมั้งอืมแม่น
ว่าจะเฮ็ดเหยื่อมันพยายามมันฆ่าคอได้กับพี่
เออ
อืม
น้องเอ้ย
เออ มันบ่มียังไงบ่
ว่าอยากเอาลงเลยนี่นี่นะ
นี่บ่ถอยบ่
อืม
ล้างครบเลยบ่
อยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่อันเนี้ย
เฮ็ดปานนั้น
มันก็ใส่แต่ปลาแดกมาเนี่ย ก็ได้ใส่ปลาแดกเนาะ
อืม
อ๋อต่อพี่น้อง
เบิ่งคัก
หม้อบักใหญ่นึง
เกลือนั่นบ่ มาเจ้าเกลือให้
เนี่ยตอนเยอะเยอะ
เออ
เมี่ยงข้าวปุ้นเหยื่อเนาะ
เออกับพูด
ไอ้เนื้อครับปุ้น
เหยื่อข้าวปุ้นผักกะหล่ำอย่างเดียวพี่น้อง
เนียน
อย่างเดียว
เพียวเพียว
เพียวเพียวเลยบ่
ประเดกอยู่มองได้ไป
โอ้ยมีดพอ
แน่เออทายเอาแน่
แบบ คือ
อ่านเบิ่งสิ
โอ้ใส่ข้าวคั่วนำบ่
โอ้ยบอกกี้กับขวครบ
อุ้ย มึงเขาขัวนะครับมึง
ว่าเท่านี้ได้
อยู่เพื่อนมีบ่ควะ
มีมีมี
เออพ่ออยู่ดอกเนาะ
มีบักพริกก็มีอยู่
อืมนี่พริก
ได้กระทะ
คือเสือฮ้องไห้นี่พี่น้องมักคือเสือฮ้องไห้
กระทำนี่ เสือห้องไห้
กระทะบ้านนี่อยู่ใช่
แต่ว่าปลาฮ้องไห้
ทาบ้านนี้
เอาปลาห้องไห้มัน
แม่น
โอ้ยเสื้อห้องไห้ได้
นี่นี่
อย่ามองเอามาให้แน่น
เอาลงไปแล้ว
มันบอกเขาเขาอะอยู่นอกมันเขา
เม็ดใหญ่อีหลีนี่
ใช่แล้วได้ทางนอนนะ
มันแก้ว
เจ็บไร
ผงนัวพี่น้อง
บ่
ใช่หัวเดียวนี่แล้ว
ฮะเอาไปหัวบ่ ฮะ
ใส่
นี่คือบอกจ้ะ
อืม
จะคือช้อนลงเคี้ยวลงบ่เขาลงเคี้ยวนะลงนี่นี่ห้องบ่หันนะ
บ่ออกซ้ำบ่น่ะ
โอ้ยหูมัน
ช้อนเคี้ยวลง
เออ
น้อย
บ่เขาย่างเขากินเองเขานี่
แสดงว่า
เราบ่ดึงออกเบิด
นะ
เราบ่ได้ดึงออก
ก็ได้เลยทำนะ
โอ้ยมือเราเฮ้ยแบบห้องให้เด้อ
ตาย
เออ
เจ้าได้อยู่เด้อ
ใส่
กำลังพี่น้องเฮ็ดน้ำหน้า
อืม
พ่อใหญ่ยันบ่ชื่อของ
อืมเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
อืม
ถึกแล้ว หาโมงถึกเดี๋ยวมื้อนี้น่ะ
มันบ่เผ็ดบ่แดงปานนี้นะ
ใส่เลือด
ง่าย
หมอบอกไงนึง
อืม
ถ้าเจ้ายันเพชรเจ้าก็ตักออกตีของเจ้า
ขอยันเผ็ดได้ข่อย
เจ้าก็เจ๊แจมดูดำหนามันน่ะ
เว้ยบ่กระบ่แล้วมันก็เผ็ดใช่แล้วว่าให้แจ้น้ำหนาเห็นปะ
อย่าว่าจุบจางว่า
<laughs> เป็นตาเผ็ดเนาะ
ประมาณเอาไปแล้วก็ได้เออเพชรในน้ำทำนั่นน่ะเด้
แดงจะวาย
แต่แน่เนาะ
มัดน้ำหมอบางไงมันเสียไปไหน
มันก็สิซ้ำให้ซีมักพริกหั่นแหละนี่
อืม
พอเฮ็ดว่าหันก็ใช้บักพริกเช้าบาทจนเบิด
ถามมาเพชรบ่มาซีเบิ่งก่อน
อืม
คอยว่าเฮ็ดได้เฮ็ดได้ออกมันบ่
ตั้งน้ำลากไว้นะเด็กที่ถูกแกะอยู่ในได้
น้ำหนามันปานนี้แล้วเพชร
เออน้ำอันน่ะในหม้อมาลากเอาลูก
แล้วแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยแม่ยายผมเขาก็ซื้อ
อันนี้นะป้า
ยังอยู่จักหน่อยกลางข้างขึ้นอีกใช่ป่ะ
ว่าเขาก็ซื้อคืน โลละเศร้าละเศร้า
เออยังสิอันนั้นอยู่บ่
เอออย่ามันบูด
ซ้ำ
อืม
หาซ้ำเลยซ้ำซ้ำตัวนั่นน่ะ
เอาเอาจะเขี่ยวเขี่ยวลูกเอานั่นแหละไม่นุ่งล่างเอาหน่อยเอา
สีแดงขนาดพี่น้องตรงๆเลย
นี่เด้
ใช้หมอ ต้องเป็นสารนี่
ผ้ากันสายก็มีอยู่
ใช่
อืม
ใช่
กำลังจะกินข้าวพี่น้อง
ยายเอาเนาะคันบ่เบิดกัน
กำลังกินกินข้าวบัดนี้
ใช่ของมันอยู่ว่ามือจังใช่สิ เอาไป
สระบุญวุ่นวาย
พระเดียว
ไปครับกินข้าวกินข้าวไป
พระเดียวนั่นแหละ
ฮะยายๆเอาบ่
มันสิเบิดพาเดียว
เด็กใส่กระโตก
เออมันสิหมดได้
เลยว่าบางคนเป็นของพันหนึ่ง
ใส่กระโตกอันนี้กระโตกน้อยนะเด้
นี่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 
ใส่กระโตกน้อยอีกผ้าหนึง
เอา
เอาตัวเอา
เออ เอาว่าตัวชุกเลยมา
อืม
แน่มันร้ายว่ะนี่
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าใจลืมกดไลค์กดแชร์
ใช้ตัวทิพย์นะเอาไปมาตัวชุบ มามากินคนละครึ่ง
กดติดตามเด้อพี่น้องพรคลิปนะสบายดี